เบิ่งก่อน ปลาหยัง อุ้ย โอ้ โอ้ นี่ครับ โอ้ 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 อาจจะเป็นไอช่อนครับ โอ้ โอ้ กลืนแล้วครับ กลืนเบ็ด กลืนเบ็ด เสร็จเรียบร้อยครับ แหม หมกปลาเนาะครับ หมกหม้อปลาค่อเนาะนะครับ <laughs> เหลือแต่จะกินนะครับ หิวข้าวแฮงแล้วครับพี่น้องเอ้ย โอ้โห มีอาการครับ หลังนี้มีอาการครับ นี่ ปลาหยังเนาะ น่าจะเป็นปลาเสื่อมครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มาพ้อกับครูโอ พ้อกระเทินนะครับ มื้อนี้ <coughs> มาใส่เบ็ดครับ คือเก่าครับ ใส่เหยื่อฮวก มาฮอดนี่ครับ <coughs> 2 ทุ่มนะครับ ส่วนสิใส่แล้ว ใส่แล้วล่ะครับ <laughs> แต่เพิ่งมาเปิดคลิปครับ มาค่ำซุมื้อแล้วครับ มาค่ำตลอด <coughs> อากาศครับ บางยาทางหลังนี่ฟ้าเหลี่ยมนะครับ ฟ้าเป็นเอา แต่ว่าฟ้าเหลี่ยมมากเลย จักฝนสิตกห้ำมาบ่นะครับ ใส่เบ็ดเรียบร้อยนะครับ เหลือแต่ไปยาม มื้อมานั่งพักเซาเมื่อยจักหน้อยจักแป๊บครับ แล้วเราจั่งสิไปลุ้นกันว่าจะหมานบ่นะครับ <laughs> ใส่เบ็ดมื้อนี้ 40 หลังนะครับ เพิ่มมาอีก 10 หลัง ลองเบิ่งนะครับว่ามันสิหมานบ่ครับ สิได้แนวเฮ็ดกินแลงบ่เนาะมื้อนี้ จั่งไปลุ้นกันครับผม <coughs> นะครับพี่น้อง ได้เวลายามเบ็ดแล้วครับ ลมพัดวีวีมากก็ยังฝนสิตกนี่แหละครับ บ่ได้ย้ายของเข้าไปนอนในบ้านซะบ่เนาะมื้อนี้ <laughs> เอาไปเบิ่งครับ หลังแรกที่เป็นจั่งใด โอ้ เบิ่งครับ ยังอยู่คือเก่า หลังสอง เนี่ยยังอยู่คือเก่าครับ โอ้ คือบ่ล่ะเนาะพี่น้องไว้ <laughs> หลังนี้ ยังอยู่คือเก่าครับ <coughs> แม่นบ่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ หลังนี้ก็คือมิดมิดมิดแท้ ใส่ไปใส่อันนี้ อยู่นี่แสดงว่าบ่ได้ใส่ <laughs> หลังนี้ก็เหมือนเดิม ยังดิ้นแนวๆ แนวๆ อยู่ครับเนี่ย <laughs> เอาไปเรื่อยๆ ครับ เทื่อหมาน เทื่อหมาน หลังนี้แหย่ก็ยังแนวๆ แนวๆ คือเก่าอยู่ครับ <laughs> เอา เดี๋ยวดู คือบ่มื้อนี้ <coughs> หลังนี้ก็อยู่คือเก่าครับ สี่ห้าหลังเลยพี่น้อง ยังอยู่เหมือนเดิมเลยครับ <laughs> ปลาสวบอยู่กลางหนองไหมครับ แต่บ่มาใกล้เบ็ด <laughs> เอ้ย หลังใดกะมิดจีรีครับ <laughs> เอาสิได้ ท่านสิได้จักแต้มอยู่บัดทีเดียว สิมีแนวกินบ่ล่ะเฮามัน หลังนี้ก็มิดจีรีครับ เอา สิได้ปลาจักโตบ่น้อพี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็มิดจีรีครับ <laughs> แต่แหย่ดิ้น เฮ้อ เอา ตาย สิสุดแล้วเด้ครับพี่น้อง <laughs> ครับ เหลืออยู่ห้าหลังสุดท้ายเนาะ ใส่ในสานี่ครับ คือบ่ อยู่เหมือนเดิม <laughs> มีแววฟาว หลังนี้ก็อยู่เหมือนเดิมครับ ยังอยู่คือเก่าอยู่ครับ ได้แต่ <laughs> หลังนี้ก็อยู่เหมือนเดิม ฝนก็สิตกเพราะฝนครับบัดนี้ หลังนี้เป็นยังไง ยังอยู่คือเก่า หลังนี้ก็อยู่เหมือนเดิม หมดแล้วครับ ฟาว อยู่ยัง <laughs> ว้าย เป็นไปได้ <coughs> เบิ่งครับ รอบสองเฮาเป็นไดพี่น้อง <laughs> รอบแรกฟาว บ่ได้จักแต้ม <laughs> เบิ่งดู รอบสองมันสิคือบ่ครับมื้อนี้ น้ำไหล น้ำไหล น้ำไหลหลาก โอ้ หลังพุ้นยังอยู่คือเก่าอยู่ครับ หลังนี้ก็คือเก่า ยังเหมือนเดิม เอ้ย สิบ่ออก <coughs> แนวเก่าบ่ครับพี่น้อง <laughs> เบิ่งกันเด้อ หลังนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม เบ็ดมันอยู่คือเก่าอยู่ <coughs> หลังนี้มีอาการครับ โอ้ เบิ่งก่อน ปลายัง โอ้ย โอ้โห โอ้ นี่ครับ นี่ ปลาช่อนครับ ปลาช่อน <laughs> แต้มแรกมาแล้วพี่น้องเอ้ย เอา นี่ครับ ตัวปลาครับ <laughs> มาแล้วครับ หนึ่งแต้ม <laughs> นึกว่าสิบ่ได้ เออ เป็นมิดๆ เนาะครับ โอ้ นี่ครับ ตัวปลาครับ สวยๆ นะครับ ใส่สวย เข้าถุงครับ เรียบร้อยครับ นะครับ <coughs> ได้มาแต้มหนึ่งนะครับ เหลืออยู่ห้าหลังสุดท้ายเฮาครับ <laughs> เป็นจั่งใด คือบ่อยู่นี่ โอ้โห โอ้โห มีอาการพี่น้อง มีอาการ โอ้โห โอ้โห พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ไงกรุบๆ เลยครับ นี่นะครับ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ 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 อาจจะเป็นไอช่อนครับ โอ้โห โอ้โห กลืนมาครับ กลืนเบ็ด กลืนเบ็ด พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ ปลา ปึ๊บ นี่ ฟัง นี่ครับ ตัวปลาครับพี่น้อง งามๆ เลย โอ้ ใส่สวยๆ เลยครับ แต่หมานแล้วเว้ยครับพี่น้อง แต้มที่สองแล้วครับ <laughs> นั่นแหละ นี่ครับ อีกหนึ่งแต้มครับ ครับ <coughs> ได้ปลามานะครับ นี่ครับ นี่ ซอยเรียบ คั่วเรียบร้อยเนาะ ครับ ใส่เครื่องเฮาก็สูตรเก่าแล้วครับ หอมแดง ตะไคร้ พริกแห้งนะครับ ใส่บ่หลาย ใส่บ่หมด จงมันสิเผ็ดโพด ปลาตัวเดียวหนึ่ง ครับ น้ำปลาแดกครับ นัวๆ ครับ มักโค มักนัวๆ ครับ ผงนัวนะครับ ใส่ตามใจชอบนะครับ <laughs> ขาวกุหลุนอยู่ <laughs> แซ่บคือเก่าปานนั้นละเนาะ นะครับ น้ำปลา ครับ ใส่แล้ว ตามด้วยน้ำนี่ไปทีนี้ อึ๊บ อึ๊บ ครับ หยอดน้ำลงไปครับ พี่น้องเอ้ย นี่ เดี๋ยวครูสิใส่หลายจักหน่อย เพราะว่าไอ้แก๊สมันฮ้อน มันน้ำบกเร็วครับ เดี๋ยวปลามันสิบ่สุก ปลามันแกง <laughs> ได้เมนูแล้วครับ โอ้ นึกว่าสิฟ้าวเนาะ อึ๊บ คน คนให้มันเข้ากันก่อนนะครับ เครื่อง นี่ปลาช่อนหนึ่งตัว สำเร็จแล้วครับ <laughs> เอา รอมันสุกนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ แหม หมกปลาเนาะครับ หมกหม้อปลาค่อเนาะนะครับ <laughs> เหลือแต่จะกินนะครับ หิวข้าวแฮงแล้วครับ พี่น้องเอ้ย มาครับผม พี่น้อง กินข้าวครับวันนี้ ได้เวลาแล้วครับ <laughs> นึกว่าสิบ่ได้แนวกินแลงเนาะครับ <laughs> เอ้ย เกือบเนาะ ปั่นยังไงก่อน นี่ ให้ปู่ให้ย่าเพิ่นก่อน เอ้ย ปู่ให้ย่าเอ้ย ติดต่อมันมาเด้อ หาอยากหากิน นี่ครับพี่น้อง หมกปลา หมกปลา หมกปลาช่อนนะครับ มา ได้เวลานำมันครับไปนี่ ฮ้อนไปวะ เปิดพัดลมกัน โอ้ ฮ้อน <laughs> เอา นี่ นี่แหละครับ น้ำมันอยู่ไส น้ำมันอยู่ไส หอมห่วยๆ เลยพี่น้องเอ้ย จ้ำน้ำ คือเก่าล่ะครับ แซ่บ <laughs> ครับ นี่แหละครับ ถือว่าโอเคครับ ได้เฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สู่พี่น้องเบิ่ง และมีคนอยากกินข้าวเดิกนำนะครับ <laughs> หมกปลาค่อครับ หมกหม้อปลาค่อ เข้าท่าพี่น้อง แกะเนื้อออก เดี๋ยวไปจ้ำใส่กับน้ำบัดนี้เนี่ย เข้ากันหลาย อื้อหือ เหลือหางมันเลยพี่น้อง สุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ <laughs> หมดกันเลยครับพี่น้อง <laughs> ว่าสิ ไอ้ กินบ่หมด มาต่ำ <laughs> <coughs> ครับผม สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าครับ <laughs> ฝนตกครับเมื่อคืนนี้ กินข้าวแล้วก็นอนเลยครับ <laughs> นี่เป็นจั่งใด โอ้ ย่างยาก ขี้ตมมาทีนี้ จักมันสิเป็นจั่งใดเนาะ ยังอยู่เหมือนเดิมครับ <laughs> ยามเบ็ดมาประมาณจักหลังครับ แปดหลัง มิดจีรีครับ <laughs> ขี้ตม เอ้ย ย่างยากมาทีนี้พี่น้อง เหมือนตุลุยตุลุยอยู่ เอ้ย เอา หลังข้างหน้ามีอาการ ปลาหยังเนาะบัดนี้ เบิ่งกันครับ ว่ามันปลาหยัง โอ้ ปลากดพี่น้อง ปลากดครับ ปลากด อึ๊บ อู้ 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 อุ้ย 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 อึ๊บ นี่ มาแล้วครับ ตอนเช้าหนึ่งแต้มครับ นี่ โอ้ เสียงเพิ่น อ๋อ เดี๋ยว <coughs> หลังนี้คือหมอบอยู่จั่งซี้เนาะ คือบ่ติงครับพี่น้อง อยู่ให้บ่ล่ะ โอ้ย บ่อยู่ครับ <laughs> โอ้โห มีอาการครับ หลังนี้มีอาการครับ นี่ ปลาหยังเนาะ น่าจะเป็นปลาเสื่อมครับพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว ปลาเสื่อมมาแล้ว นี่ มา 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 นี่ครับพี่น้อง หลุดพอดีครับ เอาขึ้นฝั่งแล้วหลุดพอดี <laughs> นะครับ มากายเคิ่งทางแล้วครับ เบ็ดยังคือเก่าอยู่ <laughs> สองแต้ม อู้ หลังนี้มีดึงครับ โอ้โห โอ้ ปลาหยังเนาะ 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 อึ๊บ เบิ่งอาการมันดู มันปลาหยัง อึ๊บ อุ๊บ อุ๊บ โอ้ย ปลากดพี่น้อง โอ้ย แน่นคัก เรียบแน่น เหลืองหุยครับ เหลืองหุย โอ้โห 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 ขึ้นมา ขึ้นมา นี่ ครับ ตัวปลากดครับ โอ้ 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 เต้นดีขนาด เป็น นี่ เอาแยงออกก่อน อันตราย อันตราย ต้องเอาแยงออก นี่ เรียบร้อยครับ ใส่สวยครับ ตัวนี้ใส่สวย นี่ครับ นี่ สวยๆ เลย แต้มที่ 3 ครับ ครับ บรรยากาศหนองนะครับ ลมแฮงครับมื้อนี้ คลื่นไหล <coughs> เมื่อคืนนี้มันสวบอยู่นี่แหละครับ หม่องเกาะกลางเนี่ย บ่มาใกล้เบ็ดไหมครับ โอ้ สนุก เอา โอ้ อันนี้มีลุ้นครับ หลังนี้มีลุ้น นี่ครับ นี่ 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 ปลากดครับ ปลากด ปลากด โอ้โถ โถ โอ้โห ว้า เหลืองหุยเลย ตัวนี้ เหลืองหุยเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ลากมันขึ้นมา นาน ปลากดอีกแล้วครับท่าน เอาอาวุธมันออก นี่ นี่ เรียบร้อย อึ๊บ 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 นี่นะครับ นี่ นี่ครับ สวยๆ สวยๆ กำลังเก็บเบ็ดอยู่นะครับ หลังข้างหน้ามีอาการครับพี่น้อง แต่ไปเบิ่งว่าปลาอิหยัง มันมีอาการ มันมีอาการครับ เก็บเบ็ดก่อน เก็บเบ็ดก่อน ใกล้สิหมดแล้วล่ะครับ เบ็ดก็ได้ อึ๊บ ไปเบิ่งดูมันปลาอิหยัง <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลง ก็มีอาการไอ ไอ ไอ ปลาหยัง โอ้ ปลาเสี่ยมพี่น้อง ปลาเสี่ยม เอา ลากไปแล้ว ลากไปแล้ว ปลาเสี่ยม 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 อึ๊บ โอ้ <laughs> ตัวปลาเสื่อม นี่ครับ ถืกปลาเสื่อมครับ อะไรนี่ โอ้ย โอ้ เกี่ยวอัน นี่ครับ ตัวปลา นี่ ทางหน้าน่ะก็แม่นครับ เลี้ยงหลังเลย เลี้ยงหลังเลย ไปเบิ่งดู <laughs> ปลาหยังเนาะ ปลาอะไร ปลาอะไร โอ้ ยากยาก เหมือนขี้ตม เหมือนขี้ตม โอ้ย ปลากดอีกแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้ เบิ่งเพิ่นดึง เบิ่งเพิ่นดึง ดึงยอบๆ เลยครับ พุ้นนะ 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 ปลากด นี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ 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 โอ้โถ โถ โถ เอา เบา เบา ลูกเบา นี่ นี่ เรียบร้อยครับ นี่ นี่ครับ ปลากดอีกแล้ว โอ้ มันปลากดครับมื้อนี้ นี่ครับ น่าจะเหลืออยู่ประมาณสองหลังสุดท้ายครับ อ้าว หลังนี้ โอ้โถ โถ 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 โอ้โห รุนแรงเว้ย รุนแรงเว้ยเพิ่นน่ะ เบาเบาลูก เบาเบาเบา เบา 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 โอ้ ใสงาม ใสงามพี่น้อง ปลาเสื่อมครับ ปลาเสื่อม ใส่สุด นี่ครับ ใส่สวยเลยครับ นี่ มันมีหม่องว่างเนาะครับ มันหก ปลดจังซี่ละ นี่ครับ ใส่งามเลยครับ โอ้ ไข่พร้อมอันนี้ หลังสุดท้ายเฮาอยู่ในนี่นะครับ นี่ โอ้ มีอาการครับ หลังนี้มีอาการ โอ้ โอ้ ลงยาก โอ้ ลงยาก โอ้ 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 ปลาเข็งพี่น้อง กินแนวๆ เลย เดี๋ยวนะครับ มันลงยากไหม นี่จะขึ้นได้บ่ล่ะปะทีนี้ อึ๊บ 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 ปลาเข็งครับ อึ๊บ พุ้นนะ พุ้นนะ โอ้ มีดึงครับ มีดึงครับหลังนี่นะ น่าจะเป็นปลา โอ้ โอ้ ลงบ่ฮอดพี่น้องเอ้ย อึ๊บ โอ้ ปลาเสื่อมครับ เป็นปลาเสื่อม โอ้ ใส่บักงามเลยพี่น้องเอ้ย งามแฮง งามแฮง นี่ครับ ว้า ว้า โอ้ย หลุด ดิ้นไปดิ้นมาหลุดซ้ำ ก็ไปยังอยู่ในโคกพุ้นครับ ว้า อ่าฮะ นี่ครับ ไข่พร้อมพี่น้องเอ้ย นะ อย่างสวย อย่างสวย เอา ครับ มีดึง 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 โอ้ มีอาการครับ หลังนี้มีอาการ มีดึง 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 โอ้ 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 ไปยัง ไปยัง โอ้ ปลาบู่พี่น้อง ปลาบู่ โอ้ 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 เอาละ บักงาม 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 ปลาบู่ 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 นี่ โอ้ อ้วนเลยครับ ปลาบู่ตัวนี้ อ้วนแฮง อ้วนแฮง นี่ครับ หนึ่งตัว โอ้ มาได้ยังไงวะ ปลาบู่ตัวนี้ ปึ๊บ นี่นะครับ ผลงานของเรานะครับ พี่น้อง ได้การครับ ได้การหมานครับ นี่ครับ ปลากดติดแต้มมาเมื่อนี้ ปลากดดีสี่ สี่แต้มนะครับ เสี้ยมก็สี่ตอนเช้าเนาะ กดสี่เสี้ยมสี่ ปลาเข็งหนึ่ง ปลาบู่หนึ่ง ส่วนปลาค่อตัวนี้ติดแต่เมื่อคืนนี่ โอ้ เข้าท่าครับ <laughs> พลาดแต่เฮามาเดิกนะครับ วันนี้ปลาบ่ค่อยกิน ปลามากินรอบเช้านะครับผม ก็ถือว่าโอเคครับ มื้อนี้พอได้กินคือเก่าแหละครับ <laughs> โอ้ สีปลากดไหม โอ้ เหลืองหุยๆ อยู่บัดนี้ ครับผม มื้อนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าพอได้กินคือเก่าเฮาละ มันหมานเนาะ <laughs> มันหมานตอนเช้า เมื่อคืนนี่เกือบบ่ได้แนวกินนะครับ เกือบบ่ได้เฮ็ดกับข้าวนะครับ <laughs> ต้องไปรอบสองเนาะ จั่งได้เนาะ พอดีลืมเบิ่งว่าเพิ่นใส่ด่างติดข้างหนองครับ ปลามันบ่เข้านะครับ เทิงปลามันก็บ่ค่อยแล่นเนาะ เมื่อคืนนี่มันฝนมันตกเนาะ ก็ยังมันถ่าฝนจั่งใดบ่ครับ แต่มันมากินให้รอบเช้าก็ถือว่าโอเคนะครับ มื้อนี้ก็ครูก็สิขอลาก่อนนะครับ ไว้ว่างๆ นะครับ มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ <laughs> ก็สิถืกวันหยุดหมดแล้วครับ วันศุกร์วันเสาร์นะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ประมาณนี้นะครับ วันปกติก็ยามคันไปโรงเรียนมันเมื่อยครับ <laughs> ก็เลยบ่ได้มาปานใดครับ ถ้าเบิ่ง รอลุ้นกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปหน้าเนาะ มีโอกาสก็สิมาเรื่อยๆ ครับผม มื้อนี้ครูก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ